ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมันมีเกมเข้ามาก็ใหม่อยู่นะครับยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับทุกคนเป็นเกมของตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับผมมีให้โหลดใน Play Store ด้วยนะครับเกมนี้ไม่ต้องไปหาโหลดให้ยุ่งยากเลยนะครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่จะโหลดนะครับผมก็ชื่อเกมตามที่ผมขึ้นนี่เลยหรือว่าจะเขียนตามชื่อคลิปผมเลยก็ได้นะครับผมที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเล่นเกมนี้แบบคร่าวๆนะครับผมที่แบบมือใหม่จะได้รู้นะครับว่าควรทำอะไรเป็นอย่างแรกนะครับทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือการสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้เนี่ยต้องสุ่มกันอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคการสุ่มตัวละครนะครับผมจะแนะนำว่าถ้าเราสุ่มได้ตัวละครที่ครบทุกสายแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวละครเพิ่มนะครับหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาดาวนะครับสำหรับสายฟรีเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมก็นะก็เอาไปเถอะนะครับทุกคนมันจะมีตู้ที่เพิ่มโอกาสแล้วก็มีตู้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่ผมรออยู่ก็คืออาอินนะครับเป็นตัว meta นะก็แนะนำให้ทุกคนรอนะครับทุกคนอ่ะมันจะทำให้ทีมเราถึกนะครับน่าจะใช่นะ อ่ะโอเคตัวต่อมานะครับผมก็ เป็นในส่วนของตัวละครนั่นเองนะครับผมการอัพเวลนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าเวลตัวละครผมเนี่ยไม่เท่ากันสักตัวเลยนะครับผมก็มีเท่ากันอยู่2ตัวนะ อ่ะ3ตัว4ตัวนั่นแหละ นะครับผมก็นี่นะผมจะอัพตัวละครเนี่ยเพิ่มเวลทีละ10เวลนะครับอย่างเช่นผมอัพมู่ไปนะครับนำไป10เวลแล้วก็ผมจะอัพตัวอื่นตามให้เท่าแล้วก็จะอัพตัวอื่นไปเรื่อยๆให้มันเท่ากันแล้วก็จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็อัพนำไปอีกนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็อัพนำไปก่อนนะครับอัพตัวละครที่เราจำเป็นนะครับผมอย่างเช่นสายแท้งสายโจมตีนะครับถ้าต้องการ damage มากๆก็อัพนะครับ อ่ะตอนนี้ผมกำลังจะทำถังซานให้เวล80แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำ เซียนเต้าหลิวนะครับผมแล้วก็จะมาทำหลงหลงพอครบเวล80ทุกตัวแล้วเนี่ยผมก็จะมาทำมู่ไปให้เวล90แล้วก็ทำตัวอื่นให้ครบ90นะครับผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะสามารถแบกทีมได้นะ ถ้าเราอัพตัวใดตัวหนึ่งนำตัวเดียวนะครับและตัวอื่นเวลน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันเล่นไม่ได้นะครับผมลองเล่นดูแล้วมันไม่ค่อยไหวนะครับผ่านด่านยากนิดนึงนะ อ่ะโอเค สำหรับตัวละครนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่สายควบคุมเป็นถังซานนะครับทุกคนแล้วก็สายโจมตีเนี่ยแล้วแต่ว่าทุกคนจะเล่นอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เสี่ยวอู่มันบางนะครับทุกคนแต่ว่ามันแรงนะครับผมแนะนำว่าถ้าจูชิงนะครับดาวเยอะกว่าให้ใช้จูชิงดีกว่านะครับ ลิ้นพันและอ่ะนี่นะครับผมวงแหวนตอนนี้มี8วงนะครับผมก็ถ้าใครที่อยากรู้ว่าตัวที่เราเล่นเนี่ยควรใส่วงแหวนอะไรก็ตามลูกศรที่ผมชี้เลยนะครับนี่นะทุกคนก็เป็น วงแหวนวิญญาณแนะนำนะครับผมอ่ะก็กดเข้าไปเลยนะครับผมมันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมใส่ได้อยู่ 8 วงนะครับทุกคนผมก็เลือกวงที่มันจำเป็นอย่างเช่น พวกทำให้ทีมถึกขึ้นแล้วก็ทำให้ยืนรับ damage ได้นานๆสำหรับสายแทงนะครับ อ่ะนี่นะ อันนี้ก็จะบอก เป็นอะไรเนี่ย เป็นผลลัพธ์วงแหวนวิญญาณนะครับ นี่นะก็ความสามารถนั่นเองนะครับทุกคน นี่นะก็สามารถกดอ่านแต่ละวงได้เลยนะครับทุกคนแล้วว่าไม่รู้ลิ้นพันแล้วสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตอนนี้เราใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะที่ผมวงนี่นะ ถ้าเราใส่วงแหวนอันไหนอยู่นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปคนแบบนี้นะครับ นี่นะที่ผมวงอย่างนี้นะครับ ทุกคน อ่ะแล้ววงที่ไม่มีรูปคนก็คือวงที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ มัน ยังไม่ปลด ให้เราใส่วงแหวนต่อไปเราก็ใส่แค่วงแหวนที่มันจำเป็นก่อนนะครับ ทุกคนอ่ะประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะยังไม่รู้นะครับสำหรับการเล่นใหม่เนี่ยต้องมีกระดูกวิญญาณตอนแรกนะครับผมแล้วก็มีวงแหวนหมื่นปีตอนแรกนะคือ ID ผมเนี่ยเล่นไม่ทันนะครับผมเพชรไม่พอนะพอถึงด่านบทที่6นะครับมันจะปลดล็อกแพ็คให้ซื้อนะครับเป็นพวกนี่นะกระดูกของมู่ไปแล้วก็วงแหวนวิญญาณนะครับผม อันนี้เป็น skill วิญญาณนะครับทุกคน skill วิญญาณยุทธเหรอ น่าจะใช่นะ นี่นะครับผมก็จะอัพนำไป1เวลก่อนแล้วก็จะอัพตัวอื่นตามนั่นเองนะครับตอนนี้จะทำถังซานให้ถึงเวล8แล้วก็จะไปทำเซียนเต้าหลิวให้ครบเวล8นะครับ อ่ะพูดผิดประการใดผมขอโทษด้วยนะครับทุกคนคือไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วตื่นเต้น ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนกระดูกวิญญาณเนี่ยผมแนะนำว่ากระดูกที่ดีนะครับควรจะเป็นสีม่วงแล้วก็สีทองนั่นเองนะครับทองหรือว่าสีแดงนะ จำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีนะอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก ต่อจากนี้นะครับทุกคนอ่ะนี่นะคือมันจะมีแพ็คของมู่ไปตอนแรกนะครับผมที่ 7,999 เพชรนะครับทุกคนให้เราซื้อเราจะสามารถผ่านด่านได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อนะทุกคนจะติดท็อปเลยแหละ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมนี่นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาจากร้านขายเพชรนะครับผมร้านค้าทั่วไปนั่นแหละนะครับผมซื้อมาในราคา 3,400 เพชรนะครับทุกคนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้มันไม่สามารถที่จะอัพขึ้นเวล10ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีหินทิพย์นั่นเองนะครับ นี่นะวิธีการหากระดูกวิญญาณนะครับก็กดตรง ฝึกจำลองนะครับทุกคนนี่นะมันก็จะขึ้นให้สำหรับใครที่รีบในตอนแรกที่พลังไม่พอก็กดฟรีไปก่อนนะครับทุกคนมันก็จะได้กระดูกมาประมาณนี้เลย แล้วก็ใครที่อยากได้กระดูกเยอะๆนะครับผมก็สามารถกดใช้เพชรได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเพชรเยอะนะแต่ผมแนะนำว่าอย่ากดเลยครับมา login เอาดีกว่านะมันได้ไม่ยากนะครับทุกคน อ่ะ โอเคเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่จะแนะนำคนดูอีกเดี๋ยวผมคิดก่อนนะคิดแป๊บนึง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็คือบท เนื้อเรื่องนะครับทุกคนประมาณนี้ทุกคนก็ต้องเล่นอยู่แล้วแหละถ้าเราเล่นผ่านบทเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เรามี ตรงคำว่าอุปกรณ์เพิ่มนะครับผมเป็นมันจะทำให้พลังเราเนี่ยเพิ่มสูงเลยอะคือแบบเพิ่มรัวเลยนะครับทุกคน แนะนำว่าให้เล่นผ่านด่านไปก่อนนะครับสำหรับใครที่พลังเยอะแล้วแต่ว่าเล่นไม่ผ่านสักทีนะครับผมนี่นะปรับปรุงขบวนทัพนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมีแนะนำอยู่ประมาณ4ขบวนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำขบวนทัพที่1ที่ผมใช้ผ่านด่านบ่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอจัดก่อน ปึ๊บแล้วก็เอาแทงมาไว้ตรงนี้แล้วก็โจมตีไว้2อันตรงนี้แล้วก็หลงๆไว้ตรงนี้อ่ะนี่นะครับทุกคนสำหรับ ขบวนทัพที่1นะครับ เราไม่สามารถที่จะจัดขบวนทัพเดียวแล้วก็เล่นผ่านทุกด่านได้นะครับทุกคนนี่นะทุกคนก็สามารถเอาขบวนทัพทั้ง4ของผมที่ผมแนะนำนี้นะครับผมไป หมาจะเห่าทำไมเนี่ย อ่ะโอเคครับทุกคนหมาผมเงียบละก็อันนี้ก็เป็นขบวนทัพที่2เลยนะครับผมมาอย่างรวดเร็วเลยนะอันนี้ผมจะเอาสายควบคุมไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาตัวฮิวไว้ข้างหลังแล้วก็สายโจมตีไว้2ข้างของเรานะครับผมแล้วก็แทงอยู่ข้างหน้าประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองไปจัดขบวนแล้วก็ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูในคลิปเลยนะ อ่ะโอเค แล้วก็ขบวนทัพต่อไปเดี๋ยวผมคิดก่อนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหมาผมเห่าไหมผมปิดประตูนะ อ่ะโอเคนี่ก็คือขบวนทัพที่3นะครับทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน หรือ ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคมาถึงในขบวนทัพที่4ก็เหมือนขบวนทัพที่1เลยนะครับผมก็จัดประมาณนี้ทุกคนนี่แล้วก็ เอาซับไว้ข้างหน้าแค่สลับด้านกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มันยังมีอีกนะครับทุกคนมันไม่ตายตัวนะทุกคนก็ลองจัดกันดูนะครับผมจัดกันไปมั่วๆนั่นแหละผมก็จัดมั่วๆนะครับมันก็ผ่านนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการความรวดเร็วผมก็จะกดต่อสู้ด่วนให้เลยนะ มาดูกันครับทุกคนว่าขบวนทัพนี้ผมจะสามารถผ่านด่านนี้ได้หรือไม่นะผมจำได้ว่าผมผ่านไม่ได้นะ ปึ๊บเป็นยังไง ไม่น่าผ่านนะครับเพราะว่าเลือดศัตรูเนี่ยไม่ลดเลยพ่ายแพ้นะครับชัดเจน อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้มันเห็นผลในคลิปนี้เลยโดยการจัดขบวนทัพนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดขบวนทัพใหม่แป๊บนึงนะ นี่นะครับผม อ่ะผมจะใช้ขบวนทัพนี้นะครับนั่นละกันนะครับ ลิ้นพันบ่อยๆ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ นี่นะครับทุกคนก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีส่วนนะครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่เล่นด่านไม่ผ่านก็เข้าเกมลองไปจัดขบวนแล้วก็ลองสู้ดูนะครับ ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆนะผมแนะนำว่าไปอัพพลังให้นำสักประมาณ 400,000 ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยไปเล่นด่านนะ อ่ะประมาณนี้พลังต้องนำนะครับทุกคนถ้าพลังเท่าแบบเป๊ะๆกับด่านเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนนะสำหรับที่ผมลองเล่นมา เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหาไอ้ตัวนี้นะครับพลังวิญญาณเนี่ย ก็มันจะมีไอ้พวกนี้ในกิจกรรมนะครับ เราก็น่าจะได้กันมาอยู่แหละ ในกล่องจดหมายเรานะครับผมในกระเป๋าเรานี่นะผม ได้หมื่นกว่าเลยเหรอ อ่ะก็กดใช้ไปเลยนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ ตรง หุบเขาน้ำแข็งนะครับ น่าจะเป็นผงวิญญาณนะครับทุกคน มันก็ยังเห่าไม่เลิกเนาะหมานี่ อ่ะนี่นะครับผงวิญญาณนะครับได้มา 3,000 เลย มันจะเปิดให้ ด่านต่อไปเนี่ยมันจะเปิดตอนที่เลเวลเราถึงนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับผมอันนี้สำคัญเลยนะทุกคนก็หาอุปกรณ์ดีๆนะ อ่ะต่อมานะครับผมเรื่องไหว้วานนี้นะครับทุกคนก็มันจะมีแบบนี้ให้ทุกคนนะครับผมประมาณ6หรือกี่อันนะ มันมีภารกิจให้ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็สามารถกดเพิ่มตรงมันจะมีคำอยู่ข้างล่างอะทุกคนว่าให้ใช้เพชรเพิ่มดาวนะครับทุกคนก็เพิ่มดาวให้มันเต็มสักประมาณ2หรือ3อันนะครับเราจะได้มี ไอเนี่ยไอขวดแก้วที่เอาไปอัพพลังวิญญาณเนี่ยเยอะนะครับทุกคน มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยผ่านด่านได้เร็วนะครับทุกคน อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็คอมเมนต์มาสอบถามผมดีกว่านะครับทุกคนถ้าผมบอกอะไรไม่หมดนะก็ตอนนี้ผมอยู่ท็อป16นั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย